Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, datang iyo Dajjal จะเดินหาเดินมา akan tiap-tiap air กับทุกๆน้ำ dan segala jalan และทุกหนทาง melainkan Madinah dan Mekah. เว้นแต่มาดีนะห์และก็มักกะฮ์ หมายความว่า ดัจญาลนี้จะเดินทั่วบนหน้าแผ่นดินทุกประเทศ ยกเว้นมาดีนะห์กับมักกะฮ์เท่านั้นแหละ Telah menegoh akan keduonyo ได้ห้ามกับทั้งสอง keduonyo, keduo Madinah กับ Mekah. ความว่าห้ามเนี่ยหมายถึงว่าอัลลอฮ์ได้รักษา Menegahkan keduanya oleh Allah Ta'ala ด้วยอัลลอฮ์ผู้สูงส่ง atasnyo, atas Dajjal ไม่สามารถจะเข้าไปได้ สอง tanoh haram นะ อัลลอฮ์รักษา ประเทศอื่นไปไม่เหลือ Dan telah berdiri segala malaikat dengan di pintu keduanya, และได้ยืนเฝ้าด้วยบรรดาmalaikat ด้วยกับประตูของทั้งสอง Malaikat จะเฝ้า อัลลอฮ์ให้มาลาอิกะฮ์เฝ้า เลยดัจญาลไม่สามารถจะเข้าไปได้ มักกะฮ์กับมะดีนะห์ ขนาดเข้าไปไม่ได้ ชาวมักกะฮ์ความที่หิว ทนหิวไม่ได้ ออกมาตามดัจญาลเป็นพรวน <coughs> ในตัวบทหะดีษนบีว่า คนที่อยู่ในมักกะฮ์ในยุคนั้น มีตั้งหลายล้าน แต่ที่ไม่ตามดัจญาลแค่ 70 คนเท่านั้น ไม่ใช่ธรรมดา ดูขนาดปัจจุบันดัจญาลยังไม่ทันจะออก จากปกติดิสโกเทคอยู่ซานฟรานซิสโก อเมริกา แต่ปัจจุบันอยู่กรุงริยาดนะ เห็นไหมล่ะ แล้วรู้เรื่องยัง <laughs> นึกว่ายังไม่รู้เรื่องนี้ <laughs> เห็นไหมล่ะ คือมันเปลี่ยนชนิดที่ว่าใจหาย ดิสโกเทค และบรรดาเครื่องเล่นดนตรีต่างๆ โสเภณี เครื่องเหล้าของเมายาดอง มันเป็นของฝรั่งเขาชอบ แต่ในสมัยปัจจุบันนั้น เขาเอาของฝรั่งมา นะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยถ้าเราอยู่บนหน้าแผ่นดินไม่เที่ยวสังเกตสังการไม่เที่ยววิเคราะห์ไม่ยอมเรียนรู้ เราจะหลงทางตามเขาไปโดยที่ไม่รู้ตัว เนี่ยเลยเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ข้อกังขา ของบรรดามุสลิมทั่วโลก และตนอ้างสุนนะหรือนะ เวลาอ้างสุนนะ ผมเป็นประเทศเตาฮีด นู่นไม่ได้ชิริกนั่นไม่ได้ชิริกชิริกหมด ปรากฏว่าเตาฮีดที่อ้างจริงๆมันคือเตาอิด เตาอิด ตนจะเผาตัวเองซะ ชิริกไปฮุกมสิ่งไม่ชิริกเป็นชิริก คนไข้เรียกโต๊ะใบโต๊ะครู โต๊ะบาบอโต๊ะสารพัดอ่านยาซีนเพื่อทำน้ำยาซีนไม่ได้ชิริกดูกันได้ ถ้าทำน้ำยาซีนชิริกกินยาพาราไม่ชิริก ไอ้ปวดหัวนะยาพาราสไอ้ยากินนะเดี๋ยวชิริก ทางที่อัลลอฮ์บอกอยู่นี่ในอัลกุรอานวะนุนัซซิลุมินัลกุรอานิมาฮุวะชิฟาอุนวะเราะห์มะตุลลิลมุอ์มินีน คัมภีร์ของอัลลอฮ์เนื้อหาที่ประทานลงมานะมันคือชิฟามันคือยา ไม่เห็นนะโต๊ะครูสมัยก่อนใครไปหาปวดนู่นปวดนี่โต๊ะครูจับเบาปุ้ยปุ้ยปุ้ยกับใครกินพอกิน โอ้หายได้กู ไม่ใช่โต๊ะครูทำให้หายอัลลอฮ์หรอกนะ แต่นี่ไม่ได้ชิริกชิริกอย่างเดียว ไปแยกชิริกในสิ่งที่ไม่เป็นชิริกนั่นก็หนักสากันแล้ว แต่ถ้าเขาไปไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์นั่นแหละชิริก นี่ถามว่าใครไปไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ ไม่มี <laughs> คือทำอะไรไม่ได้เลยพิซซ่าชิริกนู่นไม่ได้ชิริกนั่นไม่ได้ชิริกชิริกหมด ชิริกสิ่งไม่เป็นชิริกแปลว่าชิริกเนี่ยอันตราย ให้มันชิริกจริงนะต่อเราจะฮุกุมชิริกไอ้ที่ไม่ชิริกอย่าไปฮุกุมชิริกนี่เกินเหตุ จนกระทั่งฟัตวาว่าเช้าเช้าปิ๊งปังโทรศัพท์ดังพอเปิดดู ส่งการทักทายสีตรงกับวันไม่ได้ชิริกดูไม่ได้ สีตรงกับวันหนึ่งวันจันทร์สีแดงใช่ไหม สองวันจันทร์สีเหลืองถ้าวันจันทร์ห้ามส่งสีแดงชิริกดูมาแล้ว นั่นแหละผมคอมเมนต์ถ้าไปบรรยายเขาใส่ซองตรงกับสีวันชิริกไหม อัลลอฮฺอักบัร อะไร ชิริกไม่เข้าเรื่องพันนั้น นี่ชิริกอย่างเดียว อ่านยาซีนทุกคืนวันศุกร์ก็ไม่ได้ บิดอะห์ ดูมาจาก ทั้งที่นั่นแหละคืออิสติกอมะห์ประจำสัปดาห์ อิสติกอมะห์มันจะมีอิสติกอมะห์ประจำวัน อิสติกอมะห์ประจำเวลา อิสติกอมะห์ประจำวัน อิสติกอมะห์ประจำคืน อิสติกอมะห์ประจำสัปดาห์ อิสติกอมะห์ประจำเดือน อิสติกอมะห์ประจำปี ให้อิสติกอมะห์ คนนั้นจะเป็นที่รักของอัลลอฮ์ เพราะนบีว่า أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل أحب الأعمال إلى الله อามัลที่อัลลอฮ์รักยิ่ง أدومها เป็นอามัลที่ทำเป็นอาจิน وإن قل ถึงแม้แค่นิดเดียวก็ตาม แต่ทำเป็นอาจิน เป็นอามัลที่อัลลอฮ์รัก แล้วเราทำเป็นอาจินทุกศุกร์เราอ่านยาซีน ทุกศุกร์เราอ่านยาซีน นั่นก็ถือเป็นอาจิน นั่นถือว่าเป็นอิสติกอมะห์เหมือนกัน แต่นี่ไม่ได้ บิดอะห์เหรอ ก็แสดงว่าเช้าเช้ากินข้าว ทุกเช้ากินข้าวก็บิดอะห์นั่นแหละ <laughs> ทั้งที่เขาบอกให้เป็นอิสติกอมะห์ นิดเดียวก็ตามแหละ แต่ถ้าทำเป็นประจำจะเป็นที่รักของอัลลอฮ์ นั่นจำให้ดีนะ อิสติกอมะห์นี่สำคัญ อย่าไปฟังคนเขาจะพูดบิดอะห์และให้มันบิดอะห์ไปไกลๆมัน นี่บิดอะห์อย่างเดียว เหนื่อย <laughs> ไอ้พวกประเภทอาลิมในเฟซมันเหนื่อยจริงๆ คนเรากว่าจะเรียนรู้ กว่าจะมีวิชาที่แตกฉาน กว่าจะอาลิม เขานั่งเฝ้าทั้งวันทั้งคืน เรียนแล้ว ท่องแล้ว ดูแล้ว จำแล้ว ทวนแล้วทวนอีก เป็นตั้งหลายสิบปีกว่าจะได้ความรู้ แต่นี่มาไม่ได้เรียน คลิกในเฟซ 5 เดือน เป็นอุลามะซะแล้ว มาดูมัน อัลลอฮุอักบัร น่าเอ็นดูที่คนปันนี่ ย้อนดู malaikat นั้นจะเฝ้าด้วยสองประตูของมะดีนะห์และก็มักกะห์ Dan serta beberapa bukit daripada roti, และมีหลายๆ ภูเขาจากโรตี หมายถึงยังไง ดัจญาลเนี่ย ความที่มันมีอาหารการกินเหลือเฟือ โรตีเป็นภูเขาภูเขาเลย <coughs> กินอะไร มนุษย์มันจะแพ้เรื่องนี้นะ มันจะแพ้เรื่องอาหารการกินนี่
นี่
จะ
โรตีนี่ตัดไปโรตีนี่เนาะ
ก็ใช่เลย
<laughs> ภาษามาลายูโรตี
คือไม่ใช่เฉพาะโรตีอย่างเดียวอาหารที่มนุษย์ชอบ เกลื่อนแล้วแต่จะกิน แล้วแต่จะกินคุณอยากกินอะไรอ้าว คืนนี้คุณจะนอนกับผู้หญิงคนไหนอ่ะเอาไป ถึงขนาดนั้น เพราะบรรดานักร้องระดับโลกบรรดาดาราพอดาจาลปรากฏตัวตามดาจาลเลย ไปแล้ว และคนเหล่านั้นไม่ใช่คนทำหน้าหน้าตาดี แต่คนทำนามันมีฝ้าอยู่บ้างเนี่ย ไอ้นี่ไม่มีฝ้าสิวไม่มีเลย แล้วก็น้ำตา น้ำลายไหล อันนี้ แต่นั้นแหละ40 วันเท่านั้นแหละ30 วัน39 วัน วันที่40ดัจญาลตายแล้วนั่นแหละ นั่นจอมปลอมอย่างเด็ดขาดนั่นฮูรูดอย่างชัดเจน แต่ที่อัลลอฮ์เตรียมกับเรานั้นไม่สิ้นสุดอาบาดันอาบาดัน แต่คนร้ายสติร้ายความคิดมันมองไม่เห็นอันนู้นมันเห็นต่อหน้านี่ เข้าใจไหม นั่นแหละที่อัลลอฮ์บอกว่าซุยนะลินนาซิฮุบบุสซะฮวาติมินันนิซา ซุยนะลินนาซิฮุบบุสซะฮวา มินันนิซาวัลบานีวัลกอนาตีริลมุกันตรติมินัซซะฮบิวัลฟิดดะติวัลค็อยลิลมุซาวะมะวัลอันอามวัลฮัร ซาลิกะมะตาอุลฮายาติดดุนยาวัลลอฮุอินดะฮุฮุสนุลมะอาบ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่สร้างมนุษย์สร้างหัวใจมนุษย์ สร้างความรู้สึกต่างๆในร่างกายมนุษย์อัลลอฮ์รู้ดีเลยบอกอุปนิสัยหัวใจมนุษย์ว่าซุยนะลินนาซิฮุบบุชชะฮวาตมินันนิซาอัลลอฮ์ประดับประดาหัวใจผู้ชายมนุษย์ที่เป็นผู้ชายนะพึงพอใจกับผู้หญิง เราเคยเป็นหนุ่ม วันนี้สาว บ้านนั้นมาแต่งหน้าสวยจัง แต่จะเดินผ่านไม่ได้ต้องใส่เสื้อโลโล่เนาะ ทำไม เราผู้ชายเหรอ เราก็อยากจะให้ผู้หญิงดูและชอบเรามั่งไง ถึงไม่ได้รักให้มันชอบก็ไม่เป็นไรแหละ นั่นคือหัวใจของมนุษย์ นอกจากพึงพอใจเพศตรงกันข้ามแล้วเนี่ย วัลบานี มีความพึงพอใจอยากจะได้ลูก เลยมนุษย์ทุกคนพอมีคู่แล้ว พยายามทำทุกวิธีการให้จะมีลูก อยู่10 ปีไม่มีลูกที่เขาบอกว่าหมอที่นราธิวาสเก่งไปขับรถหมดเท่าไหร่ไม่ว่า นี่คือสิ่งที่เป็นจริง วัลบานี ไม่เพียงพอแต่บานีวัลกอนาตีริมุกันตรติมินัซซาบิวัลฟิดดะติ ยังต้องการสะสมเงินและก็ทองยิ่งมากก็อยากจะมากเข้าไปอีก นั่นอัลลอฮ์บอกเอง วัลคอยลิลมุซัวมะ และพึงพอใจกับยวดยานพาหนะระดับเกรดเอมุซัวมะ ต้นขับรถกับปองโอ้สู้เราไม่ได้โอ้เบนซ์ พึงพอใจ จนกระทั่งท้ายสุดอัลลอฮ์ว่าซาลิกะมาตาอุลฮายาติดดุนยานั้นเป็นแค่ปัจจัยดำรงชีวิตบนดุนยาเท่านั้นแหละ วัลลอฮุอินดะฮุฮุสนุลมะอาบแต่ณที่อัลลอฮ์ที่เตรียมให้กับคนศรัทธาดีกว่านั้นไม่รู้กี่เท่า นั่นแหละ เลยคนที่หลงมายาดุนยามันบุกแต่เรื่องนี้จริงจนกระทั่งไม่มีเวลาได้เรียนไม่มีเวลาได้ละมั้งไอ้บุกอย่างเดียว หลงกับดุนยา วกมาดูต่อ Beberapa bukit daripada roti bermula manusia itu และกรณีมนุษย์นะ di dalam kelaparan อยู่ในความ หิวโหย มนุษย์สมัยนั้นหิวเพราะบ้านแต่ละบ้านไม่มีน้ำแม้แต่สักหยด ไม่มีต้นไม้แม้แต่สักต้นหนึ่งและไม่หิวได้ยังไง Melainkan orang yang mengikut akan dia คนที่จะไม่หิวเว้นแต่คนที่ตามดัจญาลเท่านั้นไม่หิว พอตามปั๊บจะกินอะไรเอาไปกิน คืนนี้จะนอนกับผู้หญิงคนนั้นเอาเลือกไปจะเอากี่คนเอาไปเลย
อ๋อมันมีความเป็น
ฮะ จะเต้นจะร้องเพลงอะไรจะดีดกีตาร์เอาเลย และไม่ยั่วยวนได้ไง นั่นแหละที่นบีบอกว่าเป็นบททดสอบที่อัลลอฮ์ทดสอบรุนแรงที่สุดตั้งแต่สร้างมนุษย์มานะไม่ใช่ธรรมดา ไม่ต้อง และในตอนนั้นน่ะ คนที่อยู่เคียงข้างดัจญาล ระดับนักร้องซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกทั้งนั้น ตามใจร้องเพลงอะไรแล้ว เพราะๆ ทั้งนั้นแหละ คนเก่งอ่ะ ได้กินเข้าไปอีก ได้คู่นอนเข้าไปอีก อยู่ดีกินดี แต่ทำไมมนุษย์ในยุคนั้นจะไม่ตาม ขนาดปัจจุบันนะ วงดนตรีร้ายๆ แถมต้องเสียตังค์ซื้อบัตรใบละ 100 ยังเต็มสนามฟุตบอลนี่แหละ แต่พอคนซ่อนนับเก้าอี้ได้เลย นับตัวได้เลยกี่คน แต่พอของแบบนั้น อยู่อย่างนี้ น่าเอ็นดูจริง อัลลอฮ์ น่าเอ็นดู น่าเอ็นดู นั่นแหละ มนุษย์จะอยู่ในสภาพที่หิว ยกเว้นบรรดาผู้ที่ติดตามมัน ติดตามดัจญาล Dan sertonyo dua sungai และพร้อมกับดัจญาลนี้จะมีสองแม่น้ำ dua sungai. Sabdonyo, sabda Nabi, aku terlebih mengetahui dengan keduanya itu daripada Dajjal itu, satu sungai dikatakan syurga dan satu sungai dikatakan neraka. Dan maka barang siapa masuk ia, barang siapa akan dia yang dinamakan ia akan dia akan syurga, maka iaitu di dalam neraka pada hari akhirat. ดูนะ ซึ่งนบีบอกว่า ดัจญาลนั้นน่ะจะมีสองแม่น้ำ ซึ่งอิบารัตกิตับมาเนี่ยก็มาสองแม่น้ำ ซึ่งsabda Nabi กล่าวว่า aku terlebih mengetahui dengan keduanya, kedua sungai. ฉันทรงรู้ยิ่งกับสองแม่น้ำที่ว่านั้น นบีว่า Daripada Dajjal itu, จากดัจญาลนั้น satu sungai หนึ่งแม่น้ำ dikatakan syurga จะถูกเรียกว่าแม่น้ำสวรรค์ ดัจญาลจะเรียกว่าแม่น้ำสวรรค์ Maka satu sungai dikatakan neraka, และอีกแม่น้ำหนึ่งจะเรียกว่าแม่น้ำนรก ใครดื้อกับดัจญาล ดัจญาลจับใส่แม่น้ำนั้นนะ ร้อนดิ้นแป้วแป้วแป้วแล้ว ส่วนถ้าจับใส่ในแม่น้ำที่เย็นสบาย มีผู้หญิงอาบน้ำแก้ผ้าด้วย เป็นแม่น้ำสวรรค์จริงนะ สวรรค์ดุนยานะ นบีกล่าวว่าฉันรู้ดีสองแม่น้ำนั้นเป็นอย่างไร Maka barang siapa masuk ia, และแล้วผู้ใดก็ตามได้เข้า ia, barang siapa akan dia, akan sungai ได้เข้าแม่น้ำนั้น หนึ่งแม่น้ำนั้น yang dinamakan ia, yang dinamakan ia, ia Dajjal akan dia, akan แม่น้ำที่ถูกเข้านั้น akan syurga itu ที่ถูกเรียกแม่น้ำสวรรค์นั้น ใครได้เข้า Maka iaitu และคนคนนั้นนั้นก็คือ di dalam neraka pada hari akhirat. คนนั้นเป็นชาวนรกในโลกอาคิเราะห์ แต่มนุษย์แย่งจะเข้า นะ ดู น้ำใสแหว่งๆ ผู้หญิงเรียงเป็นตับงามๆ ทั้งนั้น อาหารการกินเพียบ ใครจะไปเข้าอ่ะ คืออะไรล่ะ มันยั่วยวนถึงขนาดนั้น แต่นั่นแหละ รอซูลุลลอฮ์บอกว่าใครได้เข้าวันอาคิเราะห์ไม่ได้เข้าสวรรค์แล้ว นรก أبدا أبدا นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก นั่นแหละที่เราบอกว่า เราไม่อยากมีชีวิตถึงขนาดนั้น มันคือพูดง่ายๆ ว่าเราเช็คแล้วเราน่าจะต้านไม่อยู่ นั่นแหละ อย่าว่าแต่เรา ลูกหลานเราในอนาคตก็น่าจะต้านไม่อยู่ ดุอาให้เขาเสียก่อน <coughs> เพื่อความปลอดภัยของเขา Dan barang siapa yang memasuk ia akan dia, และผู้ใดก็ตามที่ถูกนำเข้า ia, barang siapa akan dia, akan sungai yang dinamakan ia, ที่ถูกเรียก akan dia, yang dinamakan ia, ia Dajjal, akan dia, akan sungai, akan neraka itu ที่ถูกเรียกว่าเป็นแม่น้ำนรกนั้น ใครถูกดัจญาลจับโยนเข้าไปในแม่น้ำนรก ก็ร้อนจริงอะ ดิ้นแด้วๆ จริงอะ Maka iaitu นั่นก็คือ di dalam syurga pada hari akhirat คนนั้นจะอยู่ในสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์ นั่นแหละ เหมือนเราเป็นนักต่อสู้ คนยืนหยัดบนความเป็นจริง มันต้องอดรนทน อดอยาก อดสารพัด บนดุนยา เพราะถ้าอยู่แบบเหลี่ยม จะมีคนสนับสนุนทันที แต่ไม่เป็นไรสิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมให้กับเราดีกว่าของบรรดาคนที่เหลี่ยมทั้งหมดครองอยู่ไม่ต้องไปกลัวนะ เลยการยืนหยัดบนความถูกต้องนี้มันไม่ง่าย มนุษย์เนี่ยน้อยคนที่จะไม่แพ้ตาย นี่คือสิ่งที่เป็นจริง จากสาเหตุมนุษย์ที่ให้สำคัญกับตังเยอะ เลยคนเหลี่ยม คนที่ มีตังเยอะถึงจะดีไม่ดี เขาสามารถดึงคนมาได้เพราะเขาเห็นแก่ตังของเขา เราไม่มีตังเพื่อนไปหมด ถามว่าทำไม ประเทศอเมริกาเป็นประเทศน้องใหม่ ถือว่าน้องใหม่แล้ว200 กว่าปี ประเทศอื่นมีเป็นพันปีมาแล้ว ทำไมถึงเจริญรุ่งวุบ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  สาเหตุเพราะตังเยอะและตังเยอะใช้เป็นด้วยแล้ว ใช้บรรดาคนระดับเกรดเอซื้อตัวมา นี่คือความฉลาดของยิวมันฉลาดเรื่องดุนยาคนของเราเนี่ย ถ้าเจอคนของเราใครเก่งเราจะฆ่ามันเสีย ดิสเครดิตมันเสีย นี่คนของเรามันแปลก แต่ยิวไม่นะ ใครก็ตามบนดุนยานี้ถ้าฉลาดมันซื้อตัวเลย เลยมหาลัยบอสตันกับมหาลัยฮาร์วาร์ด ถือว่าเป็นสองมหาลัยที่กลั่นกรองมันสมองของมนุษย์โลกทีเดียว ใครก็ตามไปเรียนฮาร์วาร์ดถ้าจบด็อกเตอร์ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง คุณจะมาประเทศไหนก็แล้วแต่โอกาสที่จะคุณกลับไปอยู่ในประเทศคุณ 0.01% เท่านั้น ถามว่าทำไมล่ะ มันจะสัมภาษณ์ตนทันทีตนกลับไปประเทศตนสตาร์ทเงินเดือนเท่าไหร่ พอเราบอกว่าเราด็อกเตอร์นี่สตาร์ทน่าจะประมาณสัก150,000คุณอยู่ประเทศผมทางผมให้ล้าน จะกลับทำห้าได้อย่างไรนะ พอเราอิดออดอิดออดทำท่าจะไม่เอา คุณอย่าคิดมากผมให้3 ล้าน พอเราอิดออดอิดออดเข้าไปอีกโอ้ยคุณอย่าซีเรียสเลยผมให้5 ล้านให้ที่ดินอีก50 เอเคอร์ สร้างบ้านให้อีก เลยไม่รอดสักรายนะ ผมจะบอกให้รู้ เมื่อมันจับคนฉลาดมันก็พัฒนาประเทศได้เลยนะ นี่พอคนของเราฉลาดมันดิสเครดิตทำให้โง่เสียมันเอาคนโง่ชูขึ้นมา ไอ้นายดู อัลลอฮุอักบัร คนฉลาด สร้างเครื่องบินก็ได้ คนโง่จักรยานมันก็ยังสร้างไม่เป็น มันสมองคนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะผมบอกให้รู้ การต่อไป dan barang siapa yang memasuk ia akan dia dinamakan dia akan neraka, maka ia itu adalah syurga. Boleh ตรงนั้น Bersabda ia.
คือนี่ในจบภาวะ
จบฮาวาแต่ไม่รู้ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้แต่แกเอาเฉพาะเกียรตินิยมอันดับหนึ่งโอ้อันดับสองก็ไม่เอา ถ้าไม่ได้เกียรตินิยมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ เกียรตินิยมจะต้องอันดับหนึ่งเท่านั้น ส่วนใหญ่นะคนที่จบฮาวาดได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นอินเดีย
อืม
80% จะเป็นคนอินเดียคนอินเดียนี่ความจำเป็นเลิศ
อืม อืม
ความจำดีมากคนอินเดีย
อินเดียก็พัฒนาไปว่า อินเดียมันอยู่
ตัวนี้มันใช่มาซาบอินเดียเนี่ยมั้งเนาะ เป็น
ภาษาก็เยอะอินเดีย
มาซาบใช่มาซาบอันใช่มาอินเดียมั้ง
คือมัน นั่นแหละบ่งบอกถึงความบารอกัตของพื้นดินเพราะว่ามันเป็นสถานที่อยู่ของโตอาดัม โตอาดัมอยู่ตั้งหลายร้อยปีอินเดีย และน้ำตาโตอาดัมที่ร้องจนกระทั่ง ไหลเป็นคลอง
อืม
สองข้างฝั่งก็เกิดต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็อย่าลืมว่าน้ำตาของชาวสวรรค์นั่นแหละ มันมีมันอะไรหลายหลายสิ่ง เลยมีสารพัดต้นไม้ที่เป็นยาอะไรสารพัดเลย ในเรื่องของเรื่อง นี่มันส่งผลทำให้คนอินเดียนี่ความจำมันเยี่ยม เจ้าของกีตาร์นี่อานันก็คนอินเดีย เจ้าของกีตาร์อานันที่เราเรียนตามปนอกนะ ความจำดีมาก นี่เนี่ยคนของเราเนี่ยศาสนาเราศาสนาถูกต้อง แต่นั้นคนของเราทำตัวโบแทนที่จะส่งเสริมคนรู้คนความจำดีคนมีความรู้ แต่มันส่งเสริมเฉพาะกลุ่มนี้ถ้ากลุ่มของมันโบเกือบตายก็ดังอยู่ มันแปลกคนทำไม โอ้ แปลกแปลกแปลกมากเลย จนบางคนบางแห่ง อาศัยว่ามีเส้นมีสายจนอยู่ฝ่ายชะรีอะห์ทั้งที่ยาวีอีกอาหรับยาวีอ่านไม่สักตัวนี่อยู่ฝ่ายชะรีอะห์เนี่ย
อืม
โอ้โหน่ากลัวจริงๆยุคอาคิรซามานนี่น่ากลัวมากๆเลย โอ้
ทีนี้คือว่า
มีเลย ผมถ้าไม่เจอกับตัวเองนะผมจะไม่พูด อัลลอฮฺอักบัร น่ากลัวจริง
อยู่ชาติเรา
นั่นแหละ อยู่ฝ่ายชารีอะห์ไว้แล้ว โอ้น่ากลัวจริงๆสมัยนี้ สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความรู้ความเข้าใจแก่ทุกท่าน และให้ทุกท่าน เก็บความรู้เตือนลูกหลานบอกลูกหลานสอนลูกหลานเพื่อจะได้รักษาอีมานของท่านให้คงอยู่ในแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความดีแก่ทุกท่านในทุกด้านวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์